สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position แนะนำลงซื้อขึ้นขายเก็งกำไรเล่นสั้นๆในกรอบ นักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position แนะนำบริหารพอร์ตสมดุล เน้นเล่นสั้นๆ หากทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญและไม่สามารถผ่านไปได้ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ทิศทางราคาทองคำวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงจากตัวเลข Employment Claim ออกมาดีเกินที่คาด และเป็นระดับที่ดีที่สุดในรอบ สิบเจ็ด เดือน จึงทำให้ค่าเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้น โดยดัชนีดอลลาร์ปรับแข็งค่าขึ้นจาก เก้าสิบสาม จุด ทำแข็งค่ามากสุดในปีที่ เก้าสิบสามจุดห้าแปด จุด และเช้านี้อยู่บริเวณ เก้าสิบสามจุดห้าห้า ถึง เก้าสิบสามจุดห้าหก จุด ด้านเงินบาทไม่ได้อ่อนค่ามากนัก ยังอยู่บริเวณ สามสิบสามจุดสามห้า บาทต่อดอลลาร์ โดยมีภาวะการส่งออกที่ดี และมี balance ที่เป็นบวก ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจในประเทศย่ำแย่ลงจากสถานะ ขอโทษค่ะ จากสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า สำหรับวันนี้ไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญใดๆ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำไม่สามารถทะลุระดับแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญได้ จึงมีการปรับตัวลดลงมาระยะสั้นอยู่แถวบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ และวันนี้คาดว่าราคาจะยังมีแนวรับ แนวต้านใกล้เคียงเดิม โดยมีแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ สำหรับ Gold Online Future และ COMEX Gold จะมีแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ อย่างไรก็ดีวันนี้คาดราคาทองคำไทยจะปรับตัวลดลงประมาณ ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ